สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวนี้มีเรื่องเล่ารายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหารเด็ดๆดังๆมากมายหลากหลายสไตล์ค่ะอาทิตย์นี้เราจะเอาใจคนที่อยู่ละแวกบางแคนะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักและลิ้มลองรสชาติของอาหารสไตล์อิตาเลียนแบบต้นตำรับที่ร้าน Madame Steak House ค่ะร้านนี้จะมีทีเด็ดอย่างไรติดตามชมกันได้ในรายการของเราวันนี้ค่ะ
Triste é viver na solidão, na dor cruel de uma paixão. Triste é saber que ninguém pode viver de ilusão, que nunca vai ser, nunca vai dar. Um sonhador tem que acordar. Tua beleza é um avião demais pra um pobre coração que para pra te ver passar, só pra me maltratar. Triste é viver na solidão.
และในช่วงนี้นะคะนี่ก็อยู่กับผู้จัดการทั่วไปของทางร้าน Madame Steak House ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณนพสิทธิ์อธิบายนิดนึงก่อนว่าทางร้านเนี่ยเปิดมานานกี่ปีแล้วแล้วทำไมถึงลงเอยด้วยชื่อว่า Madame Steak House อะคะ
ครับก็ ทางร้านเนี่ยเปิดดำเนินการมาปีนี้ปีที่3แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ จากชื่อที่เป็นชื่อของ Madame Steak House เนี่ยก็คือเป็นชื่อของทาง ท่านเจ้าของร้าน
ค่ะ
นะฮะก็เป็นคุณ ผู้หญิง
อือฮึ
นะฮะก็เลยว่าให้เกียรติท่านนะฮะใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Madame Steak House ครับ
ค่ะแล้วจุดเด่นของอาหารที่เนี่ยนี่เป็นอาหารประเภทแบบไหนอะคะ
เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนแล้วก็เป็นอาหาร Steak
แล้วถ้าทางร้านเนี่ยคือจุดเด่นของทางร้านเนี่ยอยู่ที่
ครับ
ตรงรสชาติของเนื้อ Steak หรือว่าอยู่ที่ตรงไหนอะคะ
รสชาติของเนื้อ Steak เนี่ยเป็นเนื้อ Steak พิเศษ
ค่ะ
ชั้นดี
อือฮึ
นะฮะคัดมาอย่างดีนะครับแล้วก็ เนื้อของเราเนี่ย จะมีความนุ่มแล้วก็หมักด้วยซอสพิเศษของทางร้าน
ค่ะ อือฮึอาหารที่ทางร้านแนะนำเนี่ยแน่นอนมีมากกว่าแค่ Steak อยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างอื่นมีอะไรแนะนำบ้างเป็นอาหารอิตาเลียนใช่ไหม
ใช่ครับ อาหารอิตาเลียนสไตล์อิตาเลียนก็จะมีผักขมอบชีส
ค่ะ
แล้วก็มีลาซานญ่า
อืม
แล้วก็ปีกไก่บัฟฟาโลนะครับ
อ๋อค่ะ
อะฮะ
แต่ทางร้านเนี่ยแบ่งเข้าใจว่าเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเห็นเป็นบรรยากาศเหมือน Log Home
ใช่ครับ
การตกแต่งเนี่ยใช้คอนเซปต์แบบไหนบ้างอะคะ
ก็ตกแต่งแบบสบายๆครับอะฮะแบ่งเป็น2โซนอะฮะโซนด้านนอกก็โซนที่สามารถที่จะรับชม
ค่ะ
ฟุตบอล
ค่ะ
หรือว่ารายการโปรดได้ทางโปรเจคเตอร์จอใหญ่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็เย็นสบายนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านในเนี่ย มีดนตรีเล่นทุกวัน
ค่ะ เป็น live band ทุกวันเลยเหรอคะโอ้
ใช่ live band ทุกวันครับตั้งแต่ ช่วงประมาณเวลา2ทุ่มเศษๆจนถึงประมาณ5ทุ่ม
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วทางร้านเนี่ยก็คือเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
นอกจากนี้แล้วทางร้านก็ยังรับจัดเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่าที่สถานร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยจุได้ประมาณสักกี่ท่านนะคะ
ใช่ครับ ร้านอาหารจุได้ ในส่วนของถ้าด้านในเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ6-70ได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี
แล้วก็ในห้องจัดเลี้ยงด้านบนเนี่ย ถ้าแบบสบายๆก็ประมาณ30ท่าน
ค่ะ
อา
นอกจากดูฟุตบอลแล้วแล้วก็ นั่งบรรยากาศสบายๆเหมือนอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
ทางร้านก็ยังมีเป็นห้องคาราโอเกะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอา
อ๋อก็คือใช้ได้เต็มที่เลยเวลามา
ใช่ครับ
ทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ
ครับมาก็อยากจะมาผ่อนคลายนะครับแล้วก็ลิ้มลองอาหารอร่อย
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมาลองที่
ก็เชิญ
Madame Steak House
ที่นี่ Madame Steak House ใช่ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ทางร้านเนี่ยจะแนะนำอาหารจานเด่นจานไหนบ้างคะ
อาหารแนะนำจานเด่นของทางร้านวันนี้ก็เป็นบาร์บีคิว ซี่โครงลูกหมู
ค่ะ
ย่างกับน้ำผึ้งครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเป็นอาหารที่แนะนำให้ลิ้มลองก็เป็นพวกสลัดใช่ไหมคะ
อา สลัดใช่ครับอา
โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเชฟต่างๆของทางร้าน Madame Steak House มาสาธิตวิธีการทำอาหารจานเด่นของทางร้านนี้ค่ะ